เฮ้ยอะไรอ่ะคุณแม่มาทำอะไร
ตัดผมยาวอ่ะมันจะไปกับคนอื่นได้ไง
คุณพยาบาลมาทำอะไรคะ
ตัดผมนะคะ
อ๋อคุณพยาบาลจะมาตัดผมเหรอคะโอเคค่ะ
ใช่ฉันเป็นคุณแม่ของลูกสาวกับลูกชาย
ได้เลยเดี๋ยวจะตัดให้นะคะ
มันแรงเกินอ่ะ
คุณแม่จะเอาทรงอะไรดีเลือกเลยค่ะ
เอาตรงแบบนี้ค่ะ
ทรงไหนคะเลือกเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวถูเรื่องเองค่ะ เอาตรงนี้ค่ะ
โอเค
เราขอเปลี่ยนสีก่อนนะไม่สวย
เหรอ
ใช่
โอเค่ค่ะได้เลย
นี สี
เสร็จแล้วค่ะอุ้ยสวยมากเลย
อ่ะตั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ที่โรงพยาบาลก็ต้องอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจ นี่อะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
ก็นี่ไงโรงพยาบาลอะ
นี่ค่ะอันนี้ใครอ่ะ
คุณหมอไงคะ
คุณหมออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่คุณหมอ
คุณหมอ
ช่วย
อืมคุณหมอคอยช่วยคนป่วยอยู่หน้าโรงพยาบาลไงเวลามีผู้ป่วยฉุกเฉินมาไง
อ๋อ
คุณหมอจะได้รีบช่วย
ฮะ
อันนี้คุณพยาบาลไปไหนอ่ะ
มีรถเข็นด้วยนะ
คุณพยาบาลจะไปดูรถเข็นเหรอ โอ้
โอ๊ยปวดขาจังเลย ไอเหมียวมันปวดขา
ไอเหมียวมันปวดขาเหรอ
ใช่ ไปหาโรงพยาบาลผู้หญิงเลย
อืม
มาหาผู้หญิง คุณหมอหญิง หมอปิงช่วยปั๊ม
อืม
หมอหญิง หมอหญิงหมอหญิงอยู่นี่ปวดขา
ช่วยด้วยครับ
นั่งรถเข็นเลย
ช่วยด้วยครับผมปวดขาครับ
อามา ไปนั่งรถเข็น
ปวดขาเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นเลยโอเค
เดี๋ยวพี่โรงพยาบาลขี่ไปเบาๆนะคะ
เดี๋ยว จะพาเข้าไปหาคุณหมอนะ
แล้วคุณหมออะไรคะ
เข้าไปรักษาไงรักษากับคุณหมอ โอเคไหม
โอเครู้แล้ว ต้องไปถามคุณหมอก่อน
เราไปหาออก เออออกไปหาคุณหมอสิให้คุณหมอรักษา
ไปถามคุณหมอคนนั้นก่อน
โอเคถามคุณหมอคนนี้ก่อนดิ
คนนี้เอ้าทำไมเขาเปลี่ยนสีได้อะ
อืม ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ ค่ารักษาพยาบาล
พี่คะ รับสายตรงไหนคะตรงนู้นค่ะ
โอเคได้เลยผู้ป่วยเจ็บขามากต้องให้คุณหมอตรวจก่อน
เป็นอะไรถึงปวดขาคะ
อืม
คนไข้
คนไข้เป็นอะไรถึงปวดขา
ไปวิ่งซื้อขนมให้ลูกกินครับแล้วก็รู้สึกปวดขาต้องมาหาคุณหมอ
สงสัยขาพลิกแน่เลย นี่ต้องให้คุณหมอรักษาแล้วเข้าไปหาคุณหมอ
ต้องมาหาคุณหมอคนนี้
เออคราวนี้เข้าไปห้องตรวจโอเคได้เลย
คุณหมอคะ
ผู้ป่วยเจ็บขาค่ะสงสัยขาพลิกค่ะ
อะไรนะ นอนก่อน ไปนอนตรงนี้ก่อนนะคะ นอนตรงไหนก็ได้
อ่าให้นอนเตียงนี้ไปนอนเตียงนู้นทำไมเนี่ย เจ้าหมีนี่
ต้องมีชอบไงต้องมีชอบ
เหรอ
มันสบาย
โอเคให้คุณหมอมาตรวจก่อน
เดี๋ยวเอายาให้ก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยปั๊มหัวใจ ปั๊มขาด้วยโอเควางตรงนี้กัน
โอเค
ขอปั๊มขาก่อนนะคะ
อ่า เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอายาให้กินแล้วตรวจเสร็จแล้ว ตรวจเสร็จแล้ว
ยังเดี๋ยวก่อนขอดูก่อน ไม่ขอไม่เอ็กซเรย์ก่อน
ไปเอ็กซเรย์ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหไป
ต้องอุ้มเลย
เออเอาให้นั่งรถเข็นไว้สิอุ้มไปทำไมอ่ะ
ไม่ใช่อุ้ม
อืมได้
มัน คนไข้เขาวิ่งไม่ได้
เหรอ
ใช่เขาปวดขาจะวิ่งได้ไงล่ะ
อืม
ต้องให้คุณหมออุ้ม
เหรอ
ใช่ ห้องเอ็กซเรย์ไม่มีอ่ะ
มีห้องเอ็กซเรย์ตรงไหนอะห้องเอ็กซเรย์อ่ะหาไม่เจออ่ะ
อ้าวไม่คุณพยาบาลผู้หญิงยังไม่ ได้จัดเลย
เหรอ
ใช่
โอเคงั้นไม่เป็นไร งั้น ให้ผู้ป่วยเอายาไปกินแล้วก็กลับบ้าน ไปกิน
ขอบคุณครับหายแล้วครับ
เออไปกลับบ้านได้เลยไป
วิบินไปเลยอ่ะ
เออ
ไปหาลูกกัน ลูกไปเล่น เลยไปเล่นกับเพื่อนละ
ลูกหนีไปเล่นกับเพื่อนแล้วเหรอ
ใช่
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปหาเจอละ บ้านหมีอยู่แบบนี้เลย บ้านหมีอยู่แบบนี้
ไหนอ่ะ
ไม่มีใครอยู่เลยลูกไม่
บ้านแล้วคุณแม่เลิกงานแล้ว คุณแม่เป็นพยาบาลอ่ะ
ฮะ
คุณแม่เป็นพยาบาลเลิกงานแล้วเนี่ยกลับบ้านได้แล้วเอารถเข็นไปเก็บก่อน รถเข็นไปจอดไว้
แม่ขอไปอาบน้ำซื้อเต็มให้ลูกก่อน
โอเค โอเคค่ะไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วไปซื้อไอติมให้ลูกนะ ไปซื้อไอติมก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวไอติมมันจะละลาย
เหรอ
ใช่ซื้อโค้กด้วย
ซื้อโค้กที่ร้านสะดวกซื้อใช่ไหม
ใช่
ลูกชอบกินไอติมมากเลยเนี่ยใช่ไหมซื้อไอติมให้ลูกกินทุกวันเลยเนี่ย
ให้ลูกสาวแล้วก็ลูกผู้ชายแล้วก็ให้ลูกผู้หญิงแล้วก็ให้พ่อให้แม่ด้วย
เหรอเก่งมากเลย
ให้ทั้งสี่คนรักและรักลูกเท่ากันแหละ
เออเก่งมากเลย
อ่ะเอาไอติมให้5 อันค่ะ ได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยอุดหนุนผม
อะไรนะ อะไรนะคะคุณหมี
คุณหมีบอกว่าขอบคุณมากครับ ที่ช่วยซื้อไอศกรีมผม
โอ้ยไม่มีใคร ซื้อป๊อปคอร์นนั่งเลยมีแต่คนซื้อไอติมอ่ะ
เออร้านป๊อปคอร์นบ่นอีกแล้วขายไม่ได้เลย ไม่มีคนกินเลย
ไม่มีใครโดนผ่านได้ตัง2 เหรียญ
อืม
เอา มาหาคุณ มาหาทำไมคะ
ผมจะมาขอบคุณครับ ที่ขาผมหายดีแล้วผมวิ่งได้แล้วครับ
เอา มาอยู่ตรงนี้ก่อน
เออโอเค
อยู่ตรงนี้ก่อน
ฉันกลับบ้านไปอาบน้ำ
มาเฝ้าลูกก่อน
เอาไอติมไปให้ลูกฉันดีกว่า
ฮะซื้อโค้กก่อน
ซื้อโค้กก่อนเหรอ
ใช่
จิ้งดิง จิ้งดิง ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
ไม่มีค่ะซาลาเปาหมดค่ะ
อ้าว
ลูกค้าซื้อไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่โค้กค่ะ
โอเคค่ะเดินไปหยิบข้างหลังค่ะโค้กอะ
ซื้อตรงนี้ก็ได้
ชำระเงินชำระเงินแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขอไปดูก่อน
เนี่ยหยิบเอาเลยค่ะ
เอา5 อันเลย
ห้าอันโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะหยิบแล้วไป
นมเลย
เอานมด้วย
นมมาให้ลูกกิน
โอ้โหเอานมเค้กด้วยไหม เนี่ยนมเค้กเนี่ย
โอเค วันเกิดลูก2 คนอ่ะ
เหรอ
ใช่
โอ้นี่มีอะไรบ้างเนี่ย
ยังไม่ถึงวันเกิดพรุ่งนี้
เหรอ
ใช่
โอเคค่ะจ่ายเงิน
เอาตังค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะกลับบ้านดีกว่าไปอาบน้ำก่อน
บ้านไหนวะ
เดินไปสิ วาร์ปอีกแล้วเหรอ
นี่ไงพ่อ
อืม
ใส่ชุดแบบนี้เลย
อืม อาบน้ำก่อนนะคะ
ลูกไปไหนเนี่ยลูกน่าจะไปเล่นสนามเด็กเล่นมาก
ลูกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นยังไม่มาเลย ต้องรอมืดๆให้ลูกเหนื่อยก่อนเดี๋ยวลูกกลับมา
ลูกไม่กลับมาอยู่แล้ว
คุณแม่ไปอาบน้ำก่อนเลย
ไม่เอามังคุดออกมันเลยคุณแม่
อืมเออ
เฮ้ยแม่ไม่ตัด
เอออาบน้ำเสร็จแล้วสบายใจจังเล
ลูกจำแม่ไม่ได้เลย
ย
คุณพ่อจำแม่ไม่ได้เลย
อืมแม่ตัดผมใหม่ไง
เอ้ย
อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย
คุณพ่อบอกว่า น่าจะใช่แม่แน่เลย
อืม
เดี๋ยวแม่ใส่ชุดโกโกวา
เออถือโกโกวาก่อนคุณพ่อถึงจะจำได้ใช่ไหม
โกโกวาโกโกวา ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อืม
ในข้างใน ไปว้าไปเลยนะ
โอเค คุณพ่อหนูกลับมาแล้วค่ะ
ไปหาแม่เลยลูก แม่อยู่ในห้อง ไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนนะ
แม่หนูมาแล้วค่ะ
รักแม่ไหมลูกเดี๋ยวแม่รักลูกเท่ากันนะลูก
โอเค
แม่ซื้อไอติมให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ทั้งแม่ทั้งลูก